เสียงเอ็มันห่วงเนาะห่วงว่าสันเนาะว่ามันหยังวะ
ยายตีมึงแท้ยายตีมึงแท้แม่เอาเสียมาได้แม่
นี่แม่นี่แม่ย่อมย่อม
เอาเสียมา
นี่แหละนี่ นี่หมูนี่แหละนี่
บักคนนี้ปีนออกตามมาเจ้า
เรื่องไหนเอาตาสีเลย
เจ้า
มานี่มานี่เลย
เออเออมึงตาย
นั่งลง นั่นเห็นบ่
แม่ต้อง แม่ต้องตีให้มันยานบางนี้น้ำ
มันหัวมันผิด
เอาไม้มา
แบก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 มันสิมุดรถ
เอาไม้มา
มามามันสิมุดรถ
มึงถือลงโทษแท้มึงทำอะไรลงไปแบบ
เอาไหมมาอย่าอย่าอย่าบอกกวด
บอกเขาเจ้ามันออกไปยัง
อันนี้เอาไหมมา
ตัวนี้มันออกไปกัดไก่นะครับเอ้ยแม่พูดอะไรกัดไก่ก่อนบอก
ยังเงินเราด้วยผมว่า
บริกัดได้ย่ายไก่
ทำไม
หยอกหยอก
เบิ่งดูมันมาจะตีน้องนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่มันเห็นมาบอกว่าจะตีน้อง
เหตุการณ์มันเกิดอีหยังขึ้นคือบ่รู้เรื่องน้ำเขาเลย
เอาไหมนะ เอาไหมมาดู
ยายอย่าเอ็ดลูกเด้อ
เข็มขัดนี่ละไป ตายแท้มึงเทวินเดอร์
ถือดี
หยอกใคร
บริการได้ไกลไกลไม่แล่นเข้าปากเอง
มา
หยอกมันจะเจอที่แรกกันนะ
มามา
ตีกะตีแต่ลูกเด้อ
จะออกอีกไหม
เออ
ฮะ
ออก
หาถามไหมล่ะ
ฮะจะออกอีกไหม
ออกยาย
ออกอีกไหม
ออกสิ
ฮะ
อย่าตีนะ
ซอยซอย
อย่าอย่าอย่า
เห็นปะ
อย่าเอ็ดลูกนะ
ขอมือก่อน
อย่าเอ็ดลูกอย่าเอ็ดลูกโอ
ขอมือเออแล้วยายจะไม่ตีขอมือ
้
ขอมือ
อย่าเอ็ดลูกสา
นั่งลง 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 ขอมือก่อนให้ขอมือ ขอมือก่อน ขอยายก่อน
โอ้
ขอยายก่อนนั่งลง
ก็ขออยู่ดิ
นั่ง นั่งลง
อย่าเอ็ดลูกนะ
บัวตองเลยยายสิตีมันนี่ละมันออกนี่
อย่าตีมัน
นี่ นี่ ตีมันเนี่ย
อย่าเอ็ดมันอย่าเอ็ดมัน
ฮะ
ขาเอ็ดมันเอ็ดมันล่ะ
ฮะ
บอกกับเจ้าไปแล้วแม่
ตลาดอะ
เอ็มมาแล้วเอ็มบอก
มันโหมันโหปิด
เจ้ามานี่เลย
ใช่คนอ่ะมันแน่มัน
เจ้ามา
เรามันผิดอ่ะมา
มึงนี่ทำผิดแม่
บ้านกันนะ มันบ่มีไหม
มามามาขอโทษยายเร็ว
นั่งลง
มันมีอย่างเกิดขึ้นนะ
นั่งลงนั่งลงแม
มา มาขอโทษยาย
่ขาแม่
มาขอโทษยายก่อน
นั่ง นั่ง นั่ง
ที่หลังยายจะไม่พาออกไปอีกแล้วทีเนี้ย
นั่ง ขอโทษ
ขอโทษยาย
ขอโทษ
ขอโทษ
ขอยัง ขอโทษ
โอ้ข่อยเมื่อยให้ข่อยเศร้าเมื่อยกันจังเลยนะ
ขอโทษเลย
โอ้ข่อยขอโทษพ่อแล้วก็ใจผ้าดีๆได้โอ้ยยาย
ขอโทษขอโทษ นั่ง นั่ง นั่ง
โอ้ย
นั่งลงนั่ง
โอ้กูคือเมื่อยน้ำยายแท้
นั่ง นั่งก็ต้องอดกว่าตัวนี่อีวัด
หุ่นไหว หุ่นไหวนะ
นั่งลง
มึงบอกกันเหนียว
โคตรแล้ว เห็นบ่นี่
จะออกอีกไหม
พี่น้องมันยันขวดตีเบิ่งดู
ย่าเอานี่ออกเด้อบัดเด้อย่าเอานี่
จะออกอีกไหม จะมุดไหม
มุดยายมันมุดได้
ฮะ
ผมก็มุดใส่ออกไปอย่างก็แล้วแล้วแล้ว
เป็นจังไหนคือมุดดินหัวนี่ฮะห่วย
ออกได้จะได้เที่ยนี่โอ้ไปไปไปท่านเหตุการณ์มาเด้อเบิ่งบักกะย้อนมันเมื่อยมันบ่ไหวละ
ขอโทษด้วย โอ้ยอุ่นไหวสายสมอนไข่ไข่ยุนมาพองัว
แล้ววันนี้ มันไปตีเขามันไปตีแทนมันเหมือนกันนะจัดก็มา
เออ
มึงไม่ต้องมาแนบหนาเลย มึงเขามา
ยายมัน มันมากัดกับบักหลงนี่มั้งหัน
เขามา เขามาเอาเงินมามึงแท้
อันนี้ อันนี้เอาไว้มันอันนี้ห้างแล้วล่ะ
เก็บบ่บักหลง
จักมันก็แลไปใส่ได้ละ
บักหลงมันเห่าแล้ว
บักหลงกับฟาวย่างหนีเด้
บักหลงมันเห่าแล้วมันต้อง
ข้านี่นิสัยไม่ดี
ดูบักอันนี้เพราะอะไรนี่มันคนนุ่มอ่ะ
มึงนี่นิสัยบ่ดี
บ่ ยายวันเอาอาหารไปให้มันตูมือมันเก็บกด
อ๋อมันเครียดไอ้บักหลงก็เลยไปตีเขา
ใช่
อ๋อมึงนี่นะ
อืม ยายวันเอาอาหารออกไปมันตูมือ
มึงมาต้องเพศหนาเลย
มายายลุกมา มามา
เบิ้ลแหละ
ยายยายรักยายรักนี่ยายรัก
เออว่ะพ่อพ่อขอโทษโอ้พ่อขอโทษ
นั่งกันนะ ยายรักนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงยายรัก
โอ้พ่อขอโทษพ่อขอโทษ
นั่งลงก่อน นั่งลง
ไม่ด่าแล้วไม่ด่าแล้วเออลูกพ่อเก่ง ลูกพ่อเก่งที่หลังกัดเลยนะเลิกนะสวบเลย
นั่งลงลูกนั่งลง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 
ใครกล้าคักเออออกไปข้างนอกแล้วก็บ้านไปวุ่นวายวุ่นวาย
นี่แล้วนี่ ว่าจะเห็นลูกออกปุ๊บไปเลยบัดนี้
นิสัยบ่ดีบ่คือสวยจักโตฮะ
ยาว.